หมายถึงผู้ที่อยู่ในเพศบรรพชิตบรรพชา หลักธรรมหลักวินัยนั่นแหละ คือแม่แท้และพ่อแท้ หมายถึงเป็นตัวแทนของพระบรมศาสดาเอกของโลกคือพระเจ้า พระองค์ยังไม่ได้ หายสาบสูญจากลูกไปไหนยังอยู่กับลูกกับหลานตลอดมา 2,500 กว่าปี ดังที่ บรมศาสดาได้ตรัส แก่สงฆ์ทั้งหลายก่อนที่จะเข้าสู่พระนิพพานว่า พวกเธออย่าคิดว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะไม่ได้เห็นไม่ได้กราบเราตถาคตอีกถ้าแปลตามภาษาโลกที่มีความน้อมน้อมก็ว่า ลูกๆเอ๋ย ลูกอย่าคิดว่า จากวันนี้เป็นต้นไปลูกจะไม่ได้กราบพ่ออีก พ่อยังไม่ได้ตายจากลูก หลักธรรมหลักวินัยนั้นแลเป็นตัวแทนของพ่อ พ่อไปแต่ด้วยสมมุติ แห่งร่างกายนี้ แต่จิตใจแล้วยังอยู่กับลูกกับหลานตลอด นี่ถ้าแปลมาเป็นทำนองภาษาบ้านเราแล้วฟังแล้วมันกินใจดี พ่อคิดถึงลูก ห่วงลูกอยู่คอยดูแลลูกอยู่ เรามีความผูกพันมีความรู้สึกอย่างนั้น นั่นถึงพระองค์จะเข้าสู่พระนิพพานแล้วตาม หลักคำสอนที่บอกว่า ผู้ที่สิ้นภพสิ้นชาติที่เป็นพระอรหันต์แล้วจะเข้าสู่เมืองพระนิพพานไม่รับรู้ก็ตามแต่พูดทางเป็นสมมุติว่า ตัวแทนของพ่อยังอยู่ พ่อยังดูแลเราอยู่ยังห่วงลูกห่วงหลานอยู่ นี่เพียงเป็นสมมุติที่ให้พวกเรา ได้ระลึกถึงพระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของผู้เป็นพ่อผู้เลิศในไตรภพคือพระเจ้า จะทำยังไงหรือพูดยังไงมันก็ เขาเรียกว่าไม่มีสิ่งไหน ที่จะพูดแล้ว มันมีความรู้สึกว่าโล่งสว่างไสวหรือกินดกกินใจ เพราะนั่นเป็นเพียงสมมุติในคำพูด พ่อสิ้นสมมุติแล้วเข้าสู่เมืองพระนิพพาน อยู่อย่างผาสุกเย็นใจ แต่ถ้าเราจะพูดถึงว่าเราเคารพเทิดทูน เราเป็นลูกแท้เราก็ต้องรักพ่อ เทิดทูนผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่คือพระเจ้า แล้วก็คิดว่าพ่อยังดูแลเราอยู่ ปก ปักรักษาปกป้องภัยอันตรายให้ลูกอยู่ ดูแลลูก ด้วยใจที่บริสุทธิ์ เมื่อเราคิดอย่างนี้เราจะมีพละกำลังใจ ในการที่จะนับถือพระพุทธศาสนา และสู้ทางโลกจนถึงวันอวสานแห่งร่างกายของพวกเรา นี่คือธรรมที่เป็นสมมุติ ที่ให้โลกให้สงสารได้กราบได้ไหว้ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าหลักธรรมหลักวินัย แต่ถ้าจะพูดถึงสมมุตินี้ไม่มีแล้วก็หากเป็นเช่นนั้น เมื่อผู้นั้นถึงที่สุดแห่งธรรมแล้ว แต่ก็ย่อม ยอมที่จะเอาสมมุตินั้นออกมาเพื่อต้องการให้ พวกเราที่เป็นลูกของพระองค์นั้นมีความสุขเมื่อระลึกถึงผู้เป็นพ่อ ว่าพ่อคอยดูแลเราอยู่ไม่ได้จากไปไหน เหมือนที่หลวงปู่พูดเมื่อกี้ ว่า เราตถาคตไม่ได้จากพวกเธอไปไหน พ่อไม่ได้จากลูกจากหลานไปไหน ตายก็เป็นเพียงสมมุติแห่งร่างกาย แต่ว่าพ่อยังอยู่กับลูกถ้าลูกเคารพพ่อก็พึงประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัย หลักธรรมหมายถึงคำสอนของพ่อหลักพระวินัยหลักศีลตัวนั้นหมายถึงข้อห้าม ที่พ่อห้ามแล้วลูกอย่าพึงทำ ถ้าเคารพเทิดทูนพ่อพึงประพฤติปฏิบัติตามนั้นลูกก็จะเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมนี่ โอวาทของผู้เป็นพ่อแท้ในไตรภพคือพุทธเจ้านั้น พวกเราจะต้อง เอามาประพฤติปฏิบัติ ไม่งั้นก็แสดงว่าเราไม่ใช่ลูกที่แท้ มีพ่อแท้แต่เป็นลูกเทียมมันก็หากไม่ใช่วิสัยของพวกเราชาวพุทธ ส่วนมากก็หากเป็นอย่างนั้น ส่วนมากจะมีแต่ลูกเทียม พ่อดีแม่ดี ลูกเลว ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น ทั่วโลกดินแดนหาผู้ที่จะเป็นลูกแท้ยากมากที่สุดไม่ได้ว่าจะเป็นพระหรือเป็นอุบาสกอุบาสิกาแม่ชีผ้าขาว ผู้ที่เป็นลูกแท้ผู้ที่ตั้งใจเพื่อปฏิบัติตามหลักคำสอนของผู้เป็นพ่อเทิดทูนผู้เป็นพ่อรักษา มูลมรดก ของผู้เป็นพ่อ ปกปักปกป้อง พ่อไม่ให้ถูกทำลาย คือรักษาหลักธรรมวินัย ยอมเอาชีวิตแลก เพื่อเทิดทูนผู้เป็นพ่อนี่คือลูกแท้ ในสมัยใหม่มีแต่ลูกเทียม